สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้นะคะ ได้เมนูนี้ละค่ะ ก้อยเห็ดปวกนะคะ อันนี้ก็คือก้อยเห็ดปวกนะคะ โอ้ เมนูเป็นตาแซ่บคักนะคะ ก็คือก้อยเห็ดปวกนะคะ แล้วก็มีส้มตำ ส้มตำค่ะ ส้มตำ แล้วก็มีส้มผักกุ่ม นี่ค่ะ ส้มผักกุ่มค่ะ อันนี้ก็คือส้มผักกุ่มนะคะ แซ่บเด้อนะคะ ส้มผักกุ่มนี่คือแซ่บอีหลีนะคะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน อันนี้ก็คือกินก้อยเห็ดปวกนะคะ เห็ดปวกออกอยู่ในข้างเฮือน ดีแต่บ่ออกอยู่ในเฮือน สงสัยมันมีเชื้อเห็ดอยู่นะคะ ก็มีเชื้อเห็ดอยู่แน่นอนนะคะ ก็มีข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ค่ะ โอ้โห แซ่บมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือนี่แหละนะคะ ก็กินกับนี่แหละค่ะ อุ้ย ลืมเอาบักลิ้นไหม้มากินเนาะ บักลิ้นไหม้อยู่ต้น อันนี้ก็คือเห็ดปวกนะคะ ก้อยเห็ดปวกค่ะ เอาออกเลย ก้อยเห็ดปวก แซ่บมากเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ สำหรับก้อยเห็ดปวก อันนี้มันเป็นเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกตากอะ
เห็ดแก้ว
ช่วงนี้เป็นหน้าเห็ดค่ะ อันนี้ส้มผักกุ่มนะคะ นี่ก็คือส้มผักกุ่มนะคะ แซ่บมากค่ะ ใส่บักพริกนำ อันนี้คือส้มผักกุ่มค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ เผ็ด พริกอ่อนๆ กับเผ็ดอยู่
เป็นแนวเผ็ดๆ
เผ็ด ผักกุ่มกับส้มค่ะ
พอดีกิน
มีต้นผักกุ่มสองต้นค่ะ อยู่หลังบ้าน รอดจากไก่กิน อันนี้มันเป็นเห็ด เห็ดแบบว่าเห็ดดอกใหญ่นะคะ บางคนเพิ่นก็ไปคั้นส้ม ส้มเห็ด แซ่บมากค่ะ แซ่บมาก
มันบ่กินทอดไข่
กินมาม่า แซ่บ
บ่จักซ้ำ ผักกุ่มก็บ่จัก แล้วมันสิกิน
แซ่บอีหลีค่ะ
คันบ่ทอดไข่
ไม่กินมาม่า หมดแล้วค่ะ เมนูบ้านๆ นะคะ